อะไร ปิดหูไว้ ไม่ฟัง ปิดหูไว้นอน น้องเนลอ่ะไม่เคยกัดตัวอื่นเลยนะครับ มีแต่จะไปเล่นกับเขาแล้วก็โดนเขากัดมานะครับเคยโดนเขากัดตรงเนี้ยเพราะว่าน้องอ่ะวิ่งไปเล่นกับเขาเฉยวิ่งแบบวิ่งกระโดดใส่วิ่ง กระโดดข้ามเขาไปข้ามเขามาเหมือน อีกตัวหนึ่งเขาไม่ได้ชอบแบบนั้นมั้ง ตั้งใจฟังพ่อพูดไป มันตั้งใจฟังขนาดนั้นเลยเหรอ มันเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหม ตาทุดมา โอ้ตกใจเสียงพ่อ เหมือนแบบพ่ออย่าร้องหน้าเหมือนกันมากโอ้โห อันนี้บูลลี่หรือชมครับเนี่ย สองพ่อลูกเขาคุยกันน่ารักอะ ผมฟังเขาก็ไม่รู้เรื่องนะแล้วเขาก็ฟังผมไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันไม่รู้เรื่องเลยแหละ แบบส่งกระแสจิตคุยกันเอา น้องชอบเล่นตุ๊กตาไหมน้องชอบเล่นนะครับชอบเล่นตุ๊กตา สวัสดี คนที่เข้ามาใหม่ทั้งหมดเลยฮะอีกทีนึงผมดูอีกทีนึงจะ1,000 คนแล้วนะเนี่ย เยอะมาก โคตรเยอะอีก13 คนอ่ะอีก10 คนอ่ะ จะ1,000 คนแล้วอ่ะคนดูอ่ะ คือแบบชอบ moment อย่างนี้เหรอ moment นี้ใช่ไหม แบบเนี้ย ทำหน้าแบบ ง่วงๆสักหน่อยหนึ่งเฮ้ยถึง1,000 คนจริงๆอ่ะ เยอะมาก เผื่อแป๊บเดียวเมื่อกี้มันแบบ700ที่ผมดูล่าสุดอ่ะ แล้วตอนนี้มันก็1,000 คนตั้งแต่ที่เอาเขามานอนตักแล้วมันก็ คนยอดของผู้เข้าชมอ่ะมัน ขึ้นไปไวมากเลย1,000 คนแล้วจริงๆครับผมก็ไม่คิดแล้วว่าจะเยอะขนาดนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณที่เอ็นดูน้องนะครับ เป็นน่ารักนอนนิ่งเลย ขอบคุณคนดูทุกๆ 1,000 คนเลยขอบคุณมากๆแล้วที่เข้า มาดูน้องกันนะครับครับหลับแล้ว หลับจริง หลับจริง ทุกคนอย่าพูดอะไรนะคนห้ามพูดอะไรนะห้ามส่งเสียง ห้ามส่งเสียงเลยเดี๋ยวน้องตื่น นะครับห้ามพูดห้ามส่งเสียงให้ผมพูดคนเดียวก็พอนะครับ อย่าพิมพ์กันอย่าพิมพ์ดังนะครับเดี๋ยวน้องตื่นค่อยๆกดนะครับค่อยๆกด